ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาโปรโมชั่นนะครับ ชุด เก้า ฟุตรอกเบอร์ หกพัน นะครับ ตัวนี้จะได้คัน สอง คันรอก สอง ตัว เพียงราคา หนึ่งพันยี่สิบ บาทเท่านั้นนะครับผม คันนะครับ รายละเอียดนี่นะครับ คัน เก้า ฟุตระบุไว้ที่ข้างคันเลยนะครับ ของอาชิโน่นะครับ สีสวยๆเลยสดๆเลยนะครับผม เวทคันก็ระบุไว้ด้านหลังนะครับ เวทคัน สิบขีดยี่สิบ เวทเหยื่อ ห้าสิบถึงร้อย กรัม แน่นอนครับ เวทเหยื่อหนักๆแบบนี้ เล่นงานหน้าดินได้ทะเลชายฝั่งได้เลยนะครับผม คุ้มค่าแน่นอนได้ไปเลยนะครับ สองคันนะครับผม ส่วนตัวรอกที่วางอยู่ในมือนี้นะครับ ก็เป็นรอกอาชิโน่ขนาดเบอร์ หกพัน นะครับ ตัวใหญ่นะครับ ได้ไปเลย สอง ตัวพร้อมสายเอ็น ที่สำคัญรอกตัวนี้สลับแขนหมุนซ้ายขวาได้ปกติแบบทั่วไปเลยนะครับผม ก็ได้คัน เก้า ฟุตนะครับ สอง คัน แบบ สอง ท่อนต่อกลางทนทานด้วยนะของอาชิโน่พร้อมรอก สอง ตัวนะครับ หนึ่งพันยี่สิบ บาทเท่านั้น ค่าส่งแบบโอนนะครับผม หนึ่งร้อย ถ้าปลายทาง หนึ่งร้อยยี่สิบ สินค้าตรงปกสวยๆแน่นอนครับ สนใจ แอดไลน์หรือโทรที่เบอร์ที่แปะ ไว้ด้านหน้าคลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ